อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทังอุปัชติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอาตติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทัง นิรุจติ เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยนั่นแล ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะจึงเกิดขึ้น การเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยการอย่างนี้ เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว สังขารทั้งหลายจึงดับ เพราะความดับแห่งสังขารวิญญาณจึงดับ เพราะความดับแห่งวิญญาณนามรูปจึงดับ เพราะความดับแห่งนามรูปสลายตนะจึงดับ เพราะความดับแห่งสลายตนะผัสสะจึงดับ เพราะความดับแห่งผัสสะเวทนาจึงดับ เพราะความดับแห่งเวทนาตัณหาจึงดับ เพราะความดับแห่งตัณหาอุปาทานจึงดับ เพราะความดับแห่งอุปาทานภพจึงดับ เพราะความดับแห่งภพชาติจึงดับ เพราะความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะจึงดับ การดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ <coughs> ย่อมมีด้วยการอย่างนี้ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ธรรมสวัสดี เจริญธรรม